สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทีมงานม่วงมาอีกแล้วครับ วันนี้กี่ตัวอาร์ต
สิบสิบแปดครับ
สิบแปด ตัวครับ ยกฝูงมานะครับวันนี้ เดี๋ยวจะให้นายฮ้อยอาร์ตเขาเปิดราคานะครับ ท่านที่อยากจะมาซื้อนะครับ แนะนำให้มาดูที่ตลาดได้เลยนะครับ วัวอยู่ที่ตลาดนะครับ มาก่อนได้ก่อนครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ
ท้องแน่เลยนะอาตัวเนี้ย
ท้องแน่
นี่แม่วัวไทยแม่ลูกกันใช่ไหมเนี่ย นี่เป็นแม่ลูกกันนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าท้องครับ ตัวสีขาวนี่ครับ
อ๋อ
ท้อง
ดอดวนด้วน
คงด้วนเหรอพี่
ตัวดีเป็นน้องด้วนอีก
อ๋อหางด้วนเหรอ หางไม่มีขน
ปลายหางขาด
ปลายหางขาด นะครับ
โอ้ยโอ้ย
ลงมาแล้ว นี่วัวนางครับ ตัวเมียวัวนางสวยๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้หัวโล้นนี่วัวนางสวยนะครับ ดูกันเลยครับ
ไอ้กูจองไว้ นี่นะ
นี่ตัวน้อย นี่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ตัวนี้ตัวพ่อ พ่อทั้งหมดใช่ไหม ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ อืม เอาหรือยังครับพี่อาร์ต เปิดตัวพ่อพันธุ์เลยอะ เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นแปดพันครับ
อ่าพ่อพันธุ์นะครับ ห้าหมื่นแปดพันนะครับ ราคาร้องนะครับ สำหรับไปเข้าขุนนะครับ ตัวนี้สำหรับไปเข้าขุนได้เลย
ทับก็ดีทับก็ได้มันทับ
ที่นี่ขายแม่ลูกหรือว่า
พับได้ไหม ได้ผลงานแล้วใช่ไหม
กิโลน้อย
ห้าหมื่นแปดนะครับ ตัวนี้ล่ะ นี่ลูกตัวไหน
ตัวนี้ไม่มีลูก
ฮะ
ตัวนี้ท้องไหม
เป็นสัตว์เมื่อวานเนี่ยวันไปซื้อเป็นสัตว์เนี่ย
เป็นสัตว์เมื่อวานนี้
เออ
ครับ
ครับน่า
ไหนว่าไทย
เมื่อวาน
น่าจะทับไปแล้วนะครับ
ไทยแล้วอะไรนะไทยแล้วกี่บาท
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่อาร์ต
อ่า
นี่
ทีนี้
เปิดราคาเท่าไหร่
ตัวนี้สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพันราคาร้องนะครับ สามหมื่นสามราคาร้องนะครับ และตัวนี้ล่ะครับ
แล้วลูกมันตัวไหนนะ
ตัวขาวนี่ล่ะ มีลูกหรือท้อง
นะจองไว้นะ
เดี๋ยวไม่ลูกไอ้ตัวนี้มันลูกตัวน้อยนี่อีตัวนู้นลูกตัวขาวนู่นมันไม่รู้ตัวไหนลูกตัวไหน
ไอ้กูชุดจองอะไร ฮะ อ๋อไอ้นี่แล้ว
อ๋อ งงเลยทีนี้
อ๋อตัวตัวนี้ลูกตัวน้อยเนี่ยนะ
เรือไอ้หัวโล้นเนาะ ไอ้หัวโล้นนะ
ตัวนี้เหรอ
ครับลูกตัวน้อย
มีลูกเป็นตัวน้อยนี่นะตัวผู้นี่นะเพิ่งออกเลยเนาะ
อ่า อ่าตัวผู้
แพงแล้ว
ราคาเท่าไหร่อาร์ต
เพิ่งออก สี่หมื่นห้าพันนะครับ
สี่หมื่นห้าพันนะครับ ร้องนะครับ แม่เนี่ยครับ
แล้วนี่นะ
นี่ลูกครับ ตัวผู้ครับ แม่ลูกนะครับ
ทีนี่กับแม่ลูก
แล้วตัวนี้ลูกตัวไหนครับ
ตัวนี้ลูกตัวนี้
ตัวนี้ <laughs> โหลูกสวยจังเนาะ
ลูกสวยพ่อตัวนั้นแหละเนี่ย
พ่อเป็นปั๊มบามันเนี่ยนะให้แม่แม่ไทยนี่นะคู่นี้นะ
แม่มันเท่าไหร่
นี่ยืนให้ดูแล้วนี่ เท่าไหร่ครับ
อ่า สามหมื่นสามหมื่น
ขาวไหม
สามหมื่นนะครับ แม่ลูกสามหมื่นนะครับ แม่ลูกสามหมื่น คร่าวๆนะครับมาเนี่ย
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้าตัวพี่มันนี่แหละ
แมวสีขาวอ่ะ
หมื่นห้าพันห้าตัวนี้เป็นลูกตัวนี้เป็นพี่ตัวนี้อ่า
อ่า
ค่อยๆไล่กันตามมานะหมื่นห้าพันห้านะครับราคาร้องแล้วนี่ล่ะ
ตัวนี้ยี่สิบหก
สองหมื่นหกครับท้องไหม
ท้องท้อง
ท้องแน่ ท้องแน่เนาะมันสีมันอ้วนๆสวยๆดีนะ แล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ตัวเปล่าท้องแน่นอนนะครับ
ตัวนี้ท้องแน่นอนครับมีตำหนิหางไม่มีขนเนาะ
อ่าไปหางก็มีคนแล้ว
ปลายหางไม่มีขนนะไม่ใช่ว่า
มันอยู่คอกปูน
เออมัน ดูนะดูหางนะดูหางนะดูตำหนินะหางไม่มีขนนะแต่ท้องแน่นอน
ท้องท้องหลายเดือนแล้วด้วย
เออราคาประมาณเท่าไหร่อาร์ต
ร้องไว้สี่หมื่นเจ็ดพัน
ร้องสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับแบบนี้ร้องสี่หมื่นเจ็ดพัน
เขาจะมีคนดูเขาจะให้ตรวจท้องให้
พ่อเป็นตัวนี้ พ่อเป็นตัวนี้เลยนี่
ครับครับ
เอาคร่าวๆครับ แล้วตัวหัวโล้นนี่ล่ะ
ตัวผู้ตะไอตัวนี้ตะกอ
นี่ตะกอเท่าไหร่
ตัวนี้ยี่ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับสองหมื่นสองห้าร้อยนี่ตัวนี้ครับสองหมื่นสองห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อย
หัวตะกอครับ แล้วตัวไหนอีกไหมตัวนู้นน่ะ
ตัวตัวนี้แม่ลูกตัวสวยเนี่ยแม่ใหญ่แดง
เอาแม่ลูกเหรอ
แม่ลูกกันแล้ว
ไม่ท้องนะ
ท้องท้องท้อง
ท้องไหม แม่ท้องแล้วลูกตัวสวย
แม่ท้อง
ดูตัวนี้ตัวท้องแยกได้ใช่ไหม
แม่อยากจะขายแม่ลูก แต่มันก็แยกได้แหละ
อ๋อ
ขายขายแม่ลูก
ความจริงแม่เป็นแม่แยกได้แหละแต่ขายแม่ลูก ตัวนี้ท้องแล้ว
ท้องลูกตัวแดงสวยตัวแดงเข้ม
เออ ตัวนี้ท้องแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูลูกรอลูกแป๊บนึง ลูกตัวเมียใช่ไหม
ลูกตัวเมียตัวนี้
ลูกตัวนี้ครับให้ลูกเป็นตัวนี้นะครับ
เออเนี่ยเนี่ยลูก
นี่ขายเท่าไหร่ครับคู่นี้ซ้ายขวานี่นะครับ
ร้องไว้แปดหมื่นห้าพันครับ
ร้องแปดหมื่นห้าพันครับผม แม่ตัวเมียลูกตัวเมียครับชุดนี้คู่นี้ลูกตัวเมียนะครับ
แล้วก็อีตัวนี้ตัวนี้แม่ลูกเนี่ย
แล้วตัวเนี้ย อ่า ตัวเฮ้ยแสดงว่าพ่อดีดิ
กับพ่อตัวนี้เนี่ย
เออแม่ขาวนี่ลูกตัวนี้ครับเท่าไหร่อาร์ต
ร้องไว้หกหมื่นครับแม่ลูก
หกหมื่นครับร้องหกหมื่นต่อได้นะครับนี่
แม่ลูกกันนะ
นี่ แม่ขาวลูกแดงนี่ครับ
ครับ
แม่ท้องไหม
แม่ก็น่าจะท้องเขาว่าท้องเกือบทุกตัวแล้วงัวเขามีพ่อคุม
แม่น่าจะท้องอีก อ่า ดูนะครับเขาว่าท้องเกือบทุกตัวนะครับมีพ่อคุ้มฝูงอยู่ประจำนะครับ แล้วแบบขาวๆนี่ล่ะ เป็นวัวแบบไหน
ตัวขาวนี่มันตัวเปล่าตัวนู้นนะ
ตัวนู้นตัวเปล่าตัวนี้มีลูกใช่ไหม
ครับ อีตัวนี้ลูกตัวขาวนี่
อ่าแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ลูกตัวน้อยไง
อ๋อ
เดี๋ยวต้องดูนมเออใช่ใช่ใช่
ใช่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 ตัวนู้นตัวเปล่า
ครับ
ท้องไหม
ท้องครับท้อง
ท้องนะครับท้องนะครับ
ท้องไม่ท้องเดี๋ยวตรวจท้องให้มาดูเดี๋ยวตรวจท้อง
เดี๋ยวตรวจได้เดี๋ยวตรวจได้เดี๋ยวเรียกคนมาตรวจแล้ว เรียกคนตรวจแล้ว ดูคร่าวๆนะท่านอยากจะซื้อมาที่ตลาดนะครับมาที่ตลาดนะครับ ไม่แนะนำให้โทรนะ มาเลยนะอยู่ใกล้ๆอ่ะ วุ่นวายกันเอ้ยนี่นี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ขายแล้ว
ตัวนี้ขายไปแล้วสะขายเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
เออดูตัวอย่างที่ขายแล้วพอเลย สองหมื่นห้าพันนี่ขายแล้วครับ นี่ไปไหนอะไปเลี้ยงในทุ่งนี้เนาะ
งัว
สูงเมตรยี่สิบห้าครับแบบนี้สูงเมตรยี่สิบห้า โอ้โห คอกมันเลอะมากเลยฮะ
คอกไม่มีหลังคาอยู่คอกปูนไม่มีหลังคาครับ
อยู่คอกปูนไม่มีหลังคาครับพี่น้อง พิจารณาดูนะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆอืม อืม
อีกตัวตัวขาวนั่นลูกลูกตัวนมยุบ
อืมอืม
ตัวน้อยนั่นลูกตัวนมคัดเนี่ยตัวน้อย
นี่เพิ่งออกอันนี้แม่ลูกกันนะ ย้ำกันอีกทีนะนี่แม่ลูกแม่ไทยให้ลูกเป็นหัวโล้นแบบนี้สวย เออ พ่อเขี้ยวอะไร
พ่อน่าจะเขี้ยวสี่ครับ
พ่อน่าจะฟันแท้สี่ซี่ครับ พ่อก็สวยใช้ได้นะครับร่างกายดีครับลึงยานดีครับ นี่ดูพ่อเขา ตัวนี้เนาะที่ว่าท้องแน่ๆ ท้องแน่ๆแต่หางมันปลายหางไม่มีขนไม่มี
บอกไอ้คนข้างๆบอกถ้ามีตังค์จะเก็บตัวนี้ไว้ ให้ลูกดีจัดตัวนี้
<laughs> ให้ลูกดีเนาะอืม มีลูกมันไหมในเนี้ย
ไม่มีลูกมันเขาแบ่งคนเลี้ยง
อ๋อ นี่มีผลงานนะครับ
ลูกสองตัวลูกตัวสองตัว
เออลูกสอง ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องนี่
ครับ
ให้ลูกสองตัวแล้วให้ลูกมีผลงานดีด้วยแล้วก็ขายไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตรวจท้องกันวันนี้เดี๋ยวตรวจท้องกันเลยมีคนมีหมอมาแล้วสั่งหมอมาจาก ไหนเนี่ย
พิษณุโลกวะ
พิษณุโลกครับ
หมอชาติ
สั่งหมอมาจากพิษณุโลก
หมอกบไหม
อัดฉีดหมอ
อาชีพหมอ
อัดฉีดอัดฉีดด้วยนะ
ล้วงเลยเดี๋ยวพวกนี้มันมือมี
ถ้ามั่นใจถ้ามีหมอมาล้วงเองนะเอาหมอมาล้วงเองเลยผมไม่ว่าหรอกไม่ว่า
ให้มันล้วงมาได้แต่
หรือจะมาล้วง
กัน
ต้องจ้างตัวหมอกบไหม
เอง <laughs> หรือจะมาล้วงเองก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าเออ
เออหาหาหาหมอมาล้วงเองเลยไม่มีปัญหา
เออเดี๋ยวจะหาว่าเอออัดฉีดหมอท้องเนี่ยนะไม่ได้นะมันมีนะมันมีนะพี่น้องที่จ้างหมอมาล้วงแล้วก็อัดฉีดหมอเนี่ยบอกว่าท้องเนี่ยมันมีมันมีประวัติมันมีแต่เราไม่ทำนะ <laughs> นี่เป็นเรื่องเล่าตลกตลกขำๆกันไป นะครับดูกันตัวเนี้ย
หาไว้ด้วย
ย้ำอีกทีตัวขาวเนี่ย ไอ้พวกขาวๆเนี่ย
พวกขาวมีตัวเปล่าตัวนึงที่ว่าร้องสามหมื่นเจ็ดพันกว่าครับสองสองตัวแม่ลูก
สีขาวมีสี่ตัวแม่ลูกมีสามคู่
แม่ลูกสามคู่
อ่าตัวเปล่าหนึ่งตัวนะครับก็ไม่รู้ตัวไหนตัวไหนแหละเดี๋ยวมาแยกกันเอง
แต่เนี้ยถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะ
อืม
เออ บอกเอาไปทำพันธุ์เลี้ยงเอาลูกมันไม่น่าเกลียดแล้ว
นี่ ใช่ใช่ถ้าคนที่เน้น
อ่าตัวตัวนี้
ลูกตัวเมีย
เอาลูก
ลูกตัวขาวตัวนึงแม่ลูกนี่ร้องหกหมื่น
แดงมาแป๊ก
นี่นี่คู่นี้ร้องหกหมื่น
ห้าเดือนหกเดือนสี่หมื่น
เออแล้วก็กับแม่แม่ลูกแดงเนี่ยลูก
แม่ตัวไหน
เอาผมนี่
โตหมดแล้ว
เออลูกโตแล้วนะ
ลูกสองหมื่นกว่าหมดทุกตัว
ลูกเป็นวัวสาววัวนางแล้วเนี่ยสองหมื่นกว่าแล้วเนาะ
อ่า ครับ
กลัวมันจะเต็มโควตาไว้
นี่เนาะ
อ่าแล้วก็
จริงมันเจอไว้เลยจะได้
อีแดงลูกตัวนี้
นี่นะย้ำอีกทีนี่แดงนี่ลูกนี้ นี่
ชุดไหนพี่
แม่ขาวลูกแดงดูเอา
ของพี่น้อยขายพี่วิทย์ไปแล้ว
ร้องเท่าไหร่
ขายพี่วิทย์
หกหมื่นครับ
หกหมื่นนะ
พี่วิทย์จะไปไหน
ซ้ายขวาเนี่ยนะหกหมื่นย้ำกันอีกทีนะ
แล้วก็แม่นี้แม่นู้นหกหมื่นกัน
แม่นี้ก็ร้องหกหมื่นนี่นี่
หน้ามีตัวเอา
ครับราคา
นี่
ไปแล้ว
ร้องนะมาคุยกัน
นี่อยู่ด้วยกันแล้ว ราคาจะซื้อขายก็ต่อรองกันได้ครับนี่ นี่เป็นแม่นะครับนี่เป็นลูกครับแม่ก็ท้องไหม
ได้จ้ะ
น่าจะท้องลูกมันโตแล้ว
อืมเพราะลูกโตแล้วแม่น่าจะท้อง
เขาว่าต้องนี้ทับไว้แน่นอน สองเดือนกว่าครับ
<coughs> อืม
เราต้องเอาการนี้ใช่ไหม
เพราะมันมันมันมีพ่ออยู่ในฝูงอ่ะมันก็น่าจะท้องอ่ะความน่าจะเป็นนะ
ช้า
ก็
นี่ครับ นี่สนใจมาดูครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับอยู่
แต่มันไม่มีลูกมัน
อ่ะตัวนี้ไม่มีตัวนี้
ตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ
อ่า
ไม่มี
ลูกเขามาให้หมานมยังคัดอยู่เลยพี่พงษ์
นี่
ตัวนี้ลูกเขาไม่ให้หมาลูกคนเลี้ยงได้แบ่งไป
เอออ๋อเขาไม่ให้ลูกมา แต่ทับไปแล้ว
อ่าลูกคนเลี้ยงได้แต่ทับเมื่อวานเนี่ยผมครับตัดตอนวันไปดู
ทับเมื่อวานนี้แน่ เออ ตัวนี้มีลูก แต่เขาแบ่งลูกไปแล้ว
อืม
นี่ครับ
ไม่ใช่เป็น
ดูเอานะครับ
ซื้อของ
มีพ่อประจำฝูงครับ พ่อก็สวยหล่อเหลือเกิน
ไอ้โม่ไปก็
นี่ก็นี่ก็ใช่ลูกมันไหมเนี่ย
ไปแล้ว
มันไม่รู้ว่าตัวไหนวะ
อืม
อีดำเนี่ยนะแต่ไม่รู้ว่าลูกตัวดำไหนแหละ
อ๋อ
อีอีดำเนี่ยแต่แต่
อ๋อแต่ไม่รู้ลูกตัวไหน
เออแต่เราไม่ได้
เออก็ขายแยกได้
ขายแยกกันไปเลย
แบบนี้แยกได้แล้วนะครับ ตัวผู้นั่นนะครับ อืม
ตัวของมึงก็ตัว
ลูกพี่ไหนกัน
อ๋อสนใจมาดูได้ครับผม ทีมงานม่วงครับ วันนี้ทีมงานม่วงมา
ต้องเอาตรงไหน
สิบแปดตัว
จะเอามาจะเอาหรือไม่เอาก็
ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวมีวัวตรงไหน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ
เอาพันก็เอาพันนั่นแหละ
วันนี้สิบแปดตัวครับ เปิดราคากันแล้ว ท่านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
แต่ห้าร้อยเอา
สุโขทัยตากกำแพงเพชร พิษณุโลกมาใกล้ๆมาได้เลย
สองหมื่น
มาช้าอดนะมาไว
ไม่ใช่อะไรครับตีมันจริง
มาก่อนได้ก่อน ต่อราคาก่อน นี่ ฝากติดตามไว้ด้วยครับ
ว่าจะเปิดว่าให้นักไว้เอา
วันนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เอาขี้เหร่เอาสวยๆนั่นแหละ
อีที่อีคู่สี่หมื่นห้า เออซื้อตัวนั้นสองหมื่นห้า ทับแม่นใช่ไหมให้ลูกดีหนังดี
ทำทันไหมยัง
ไอ้เหี้ยนี่โดดแล้วลูกแน่นอน
จะแข่งจะเอาตัวนั้นขึ้นภาษีด้วย ผมมีอะไร
เอาตัวนั้น
ตัว
ไอ้ตัวเย็บ